ค่ะ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดวัคซีนไก่นะคะ แล้วก็หยอด ยาฆ่าพยาธิแม่ตานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นน้ำสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ มันจะคนละแบบกับตาอักเสบนะคะ ตัวตาอักเสบเนี่ยจะเป็นน้ำคนละสีนะคะ อันนี้เราหยอดลงไปบ่โดนค่ะบ่บ่ฮอดสามสิบวินะคะ คือแบบ ว่าอันนั้นมันจะฆ่าเร็วแรงค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะคะว่าพยาธิในตาน่ะหลายขนาดใด ตัวนี้นี่บ่ค่อยหลายในปานใดนะคะ นี่ตัวนี้ แต่ว่าก็เห็นบ่คะ เป็นเส้นๆนะคะ พยาธิเบิดเลยเด้อค่ะ แต่ว่าแปลว่าอันนี้คือตายแล้วนะคะนี่ คือพยาธิที่อยู่ในตานะคะมันแบบอลังการมากเลย คือถ้าเราบ่เอาออกนี่ส่วนมากไก่เราจะเจ็บตานะคะ จะมี จะมีน้ำตาไหลอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ไก่เราใหญ่ช้านะคะ ป่วยบ่อยนะคะ ถ้าเราบ่ทำการฆ่าพยาธิหน่วยตาออกนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้แบบหลายแรงค่ะดิ แนมเห็นเลยนะคะ เป็นเส้นๆนะคะ เป็นเส้นๆเลยนะ เดี๋ยวจะทำการกดๆออกมากดออกเบิ่งค่ะ เป็นก้อนเลยนะคะ อันนี้คือเป็นพยาธิล้วนๆเลยนะคะนี่ ที่อยู่ในตาไก่นะคะ ถ้าผู้ใดแบบว่าเห็นว่าไก่เจ้าของเจ็บตาบ่อยๆเนี่ยก็ลองซื้อมาหยอดเบิ่งนะคะ ลองซื้อมาหยอดเบิ่งเพื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะคะเบิ่งค่ะ ออกมาแบบหลายแรงค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราบ่ฆ่าออกนี่ ไก่ของเรานี่ เหมือนกับว่าจะเจ็บตาอยู่ตลอดเลยนะคะ อันนี้คือเอามาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า